เนี่ยครับลองลองดูใบเดิมนะใบเดิมของเขาที่มากับต้นนะครับ ใบชุดใบข้างในมันจะเล็กๆเนี่ยเล็กๆเนี่ยครับ
อ่าใบเล็กใบเล็กมาที่แรกใบเล็ก
อ่า แล้วพอพอบำรุงปุ๊บเนี่ยมันก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูชุดเนี้ยจะเหมือนของพี่ศาสินันผมบอกเลย
ซื้อมา
เหมือนเลยเนี่ยที่บ้านแบบนี้แหละ
จะจะ ใบจะใหญ่หนา แต่ชุดเดิมนี้อาจจะกำยังมีกรอบนะเพราะมันยังเป็นรุ่นก่อนเนาะแต่ถ้ารุ่นใหม่เนี่ยเดี๋ยวดูได้เลยครับ กำเนี่ยโอ้โหปึ๊กของของพี่ศาสินันเนี่ย
ข้างล่างในใบเดิมทั้งหมด
เนี่ยใบเดิมเนี่ยครับ
ใบเล็กใบเล็ก
<laughs> ใบเดิมคือในนิ้วสองนิ้ว
ครับ
ดูใบใหม่เนี่ย
ไอ้ทุเรียนเนี่ยถ้าเราไม่ไปมองมันสักพักมันมาดูเลยมาดูทุกวันนะเดินหนึ่งช้า
อ่า
ดูก็มองดูดูไปเลย
เออ แต่เรามาดูทุกวันไงแต่มันช้าอย่างนี้
ก็ไปดูอ่ะอย่างเห็นทุกวันเนาะของผมเดือนมาครั้งเนี่ยเอ้า ไปแล้วอ่ะ เมื่อวานก็ไปสวนเจดามา
ไม่มีตัว
ปีเดียวก็ไปแบบโอ้โหเจเค้กอะสวนเจเค้ก
ไม่มีตัว ไม่มีตัวอะไรกินเลยนะเอ๋
เออ เนี่ยครับถ้าเรา
ที่บ้านต้นมันใหญ่แล้วมันก็
บำรุงให้ถูกวิธีแล้วก็ป้องกันเรื่อง
ไม่ดูต้นใหญ่
เนี่ยถ้าไม่โดนแมลงก็จะใบได้อย่างนี้เลย ถ้าไม่โดนแมลงก็ได้ใบอย่างนี้เลยครับ
มันก็เลย ทุเรียนเขาใหญ่เลยไม่ต้องร้องหรอกนะ
เนี่ยสังเกตว่าชุดเดิมใบแค่นี้เองแล้วก็เล็กเหลือง
ทุเรียนไม่ต้องรอมันใหญ่อะเอาไปรอมันแตกมันแตกมันแสงมันทุเรียนมันอยู่ที่แสงถ้ายิ่งแสงเยอะยิ่งโตเร็ว
อันนี้คือดูว่าการบำรุงของเราแต่ละชุดเป็นยังไงบ้างนะครับว่ามันเจริญเติบโตไหมเห็นไหมครับชุดเดิมจะใบแค่นี้
ก็ตัดออกที่บ้านเห็นไหมน่ะมันเหลือเดี๋ยวก็ไปตัดก็
ใบทรงในนี่แค่นี้หมดเลยครับ
คือ
แต่ชุดใบใหม่นี่จะใหญ่
คือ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 ไม่ดีนะ
แล้วก็จะเขียวไม่มีเหลืองอมจุดนะครับเนี่ยชุดเดิมยังมีเหลืองอมจุดแบบนี้
มันเขาก็ตัดแค่นั้นตลอดฟัง เถียงกันชอบ
อย่างที่บอกว่าถ้า
ตัดที่ไหนวะ
แม็กไม่พอ
เออ
แมงกานีสไม่พอสังกะสีไม่พอเนี่ยจะชุดใบเล็กแต่ถ้าเราได้อะมิโนที่สมบูรณ์
เดี๋ยวถอก ถอกให้ลมมันโกงด้วย
เพราะอย่างที่เราแนะนำเนี่ยอ่า เราได้อะมิโนที่สมบูรณ์ก็จะเต็มเต็มขึ้นดีขึ้น
เออ
ชุดชุดนี้ยังมีนะครับชุดนี้ยังมีอมเหลืองนิดๆนะ
ตัดก็ที่บ้านนะเป็นพันเลยที่มันขึ้นสูงเนี่ยบังลมบังลม
เนี่ยชุดนี้ยังมีอมเหลืองนิดๆ
ตัดแบบแบบแบบกั้น กั้นไม่ให้ลมเข้าเลย
อ่าอันนี้อันนี้แมกนีเซียมกับอะมิโนยังไม่พอนะครับแต่ว่าชุดใหม่เนี่ยเนี่ยดู
ถ้าเราตัดบ่อยๆมันจะ
ยางมันขึ้นยาง
ชุดนี้เดี๋ยวเดือนหน้ามาดูนี่ผมว่าน่าจะสูง
ยางผมไม่ดีนะไม่เรื่องเรื่องไม่เรื่อง ไม่ได้
ผมมารอบหน้าต้องท่วมหัวแล้วนะเนี่ย <laughs> ดูทรงนะ รอบหน้าต้องเนี่ยเนี่ยกำลังพุ่งเลย ดูดูสีกิ่งก็รู้แล้วเนาะมันขึ้นไปโอ้โห
เดี๋ยวคนแรงจะย้ายไปให้อีหลอก
อืม
คนที่ย้ายไป
ติดเลยนะเออ
ย้ายให้เยอะ
เหยียบไว้ที่ใต้ต้น
นึกถึงมังคุดไม่ได้นึกถึง